ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ผมมาอยู่ที่หน้าฟิตเนสแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปเล่นหลังครับผม หัวข้อของคลิปนี้ครับ ผมอยากมาพูดถึงกลยุทธ์ในการขายของนะครับ หรือว่า sales strategy นะครับ กลยุทธ์ทางการขายอะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยยังไม่ได้เจาะลึกไปที่กลยุทธ์ใช่ไหมครับ จะพูดถึงเรื่องเซลล์ครับ หรือว่าการขายผมว่ามันสำคัญมากเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราไปดูบริษัทไหนเนี่ย แล้วเราไปคุยกับ Head of Sales นะครับ หัวหน้าของฝ่ายขายเนี่ย เราจะได้เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทแบบมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าคนขายเนี่ยเขาจะรู้เกี่ยวกับบริษัทแบบลึกมากเลยครับ รู้ทั้งเกี่ยวกับลูกค้า รู้ทั้งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ แล้วก็สามารถอธิบายให้ได้เลยว่าความสำคัญของผลิตปรากฏว่าเมื่อกี้เมมมันเต็มครับเพื่อนๆ แล้วผมก็พูดยาวไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมกำลังพูดว่าฝ่ายขายเนี่ยสำคัญมากใช่ไหมครับ สามารถอธิบายความสำคัญของผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของบริษัทครับ ซึ่งถ้าสมมติในอนาคต ผมได้แบบมีฝ่ายขายของบริษัทเองอะไรเงี้ยผมก็จะให้ค่าตอบแทนเขาเยอะมากนะครับ เยอะกว่าตำแหน่งอื่นๆในบริษัทหมดเลย เพราะคิดว่าหัวหน้าฝ่ายขายหรืออะไรเงี้ยมันมีความสำคัญกับบริษัทมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงกลยุทธ์การขายนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งเป็น inbound กับ outbound นะครับ inbound เนี่ยก็คือ การทำเว็บไซต์ หรือว่าการทำเพจโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าการทำช่อง YouTube หรืออะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับบริษัทเพื่อให้คนเห็นแล้วก็คนทักมาหาเรา เพื่อที่จะถามไถ่เกี่ยวกับบริการของเรานะครับ เป็นการเอาคอนเทนต์หรือว่าเอาข้อความหรือบทบรรยายอะไรต่างๆ ไปไว้ในเว็บนะครับ เพื่อให้คนติดต่อเรามานะครับ แตกต่างกันกับ outbound เนี่ยก็คือจะมีทีมฝ่ายขายหรือว่าใครบางคนในบริษัท ซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทนะครับทักไปหาคนเหล่านี้อาจจะผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะผ่านการส่งอีเมล หรือการโทรไปหาเขาเลยนะครับ เพื่อที่จะถามเขาว่าสนใจทำแอปไหมสนใจใช้บริการของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการที่ตัวแทนบริษัทจะหาคนที่เขาคิดว่าเหมาะเป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของบริษัทเราได้เนี่ยแล้วก็ทักไปหาเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ครับตัวผม เพราะว่าผมในฐานะคนทำเอเจนซี่ผมก็ต้องตัดสินใจว่าในแต่ละวันผมจะโฟกัสกับเรื่องไหนถูกไหมครับ ตอนนี้ผมตัดสินใจโฟกัสเป็น outbound ซะส่วนใหญ่ครับ เพราะคิดว่าปัจจุบันครับกลุ่มลูกค้าที่มีอยู่มันยังไม่เยอะมากนะครับ มันก็มีจำนวนหนึ่งแต่ว่ายังอยากสร้างกลุ่มลูกค้าให้โตกว่านี้ก่อนที่จะไปลงทุนในการทำ inbound marketing หนักๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ inbound เราก็ไม่ได้ศูนย์เลยนะครับ มันยังมีอยู่นิดนึง มีเว็บไซต์ แล้วก็มีเพจ LinkedIn นะครับ ที่มีกรณีศึกษาหรือว่ามีผลงานที่ผ่านมาของบริษัทที่เอาไปใส่ไว้นะครับ เผื่อว่าใครสนใจก็จะสามารถเข้ามาดูได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็น จุดโฟกัสหลักของผมในตอนนี้ครับ จุดโฟกัสหลักก็ยังเป็นการที่ผมเนี่ยจะ ไล่ทักไปหาคนที่ผมคิดว่าเขาสนใจอยากจะทำเว็บแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นการโทรส่งอีเมลครับ หรือไม่ก็ส่งวิดีโออัดคลิปผมเนี่ยอธิบายว่าทำไมควรเลือก เราเป็นผู้ให้บริการด้านซอฟต์แวร์นะครับทำไม ควร ทำแอปกับเรานะครับ ซึ่งผมก็จะ อธิบายแบบละเอียดเลยครับในวิดีโอว่า อธิบายในมุมมองของบริษัทครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเขาลงทุนทำแอปกับเราราคาจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ มันจะช่วยให้เขาเนี่ย ประหยัด cost ของบริษัทเนี่ยได้อีกจำนวนหนึ่งที่สูงกว่าค่าทำแอปของเราครับ มันจะได้ น่าลงทุนในมุมมองของบริษัทนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วบริษัทเขาก็แค่สนใจว่าการทำซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะ ได้ประโยชน์อะไรกับบริษัทเขานะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้สนใจในเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของซอฟต์แวร์สักเท่าไหร่ครับ ก็ หลักๆ อันนั้นเป็นกลยุทธ์ของผมในตอนนี้นะครับ อาจจะเดือนนี้เต็มๆไปเลยจะโฟกัสเรื่อง outbound เป็นหลักนะครับ ก็คือไล่ ทักไปหาคนที่คิดว่า จะเหมาะกับการทำแอปครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรหรือว่ามีคำแนะนำในด้านนี้ก็สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังครับ อาจจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดก็ได้ครับผม ก็รู้สึกแปลกนิดนึงเพราะว่าไม่เคยได้มาพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการขายใน YouTube นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็คือเป็นช่องฟิตเนสล้วน แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆรับรู้อย่างคร่าวๆครับว่าผมทำอะไรบ้างในแต่ละวัน แล้วก็ผมคิด เรื่องอะไรอยู่บ้างครับ ซึ่งมันก็อาจจะดีที่เก็บเป็นประวัติไว้ ตัวผมเองพอผ่านไปอีกไม่กี่ปีก็อาจจะกลับมาดูคลิปเหล่านี้ครับผม อันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องกลยุทธ์การขายนะครับ inbound กับ outbound นะครับ เดี๋ยวผมรีบเข้าไปเล่นฟิตเนสก่อนครับ
เอาไว้ ในนี้ยื่นของไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ถ่าย เพราะโรงเรียนที่ผมเนาะ
ตอนนี้ก็ได้ว่า
เล่นหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เล่นหลังไป3ท่าแล้วก็ท้องท่าหนึ่งครับ ต่อด้วยการโพสท่านิดนึงครับ ตอนนี้น้ำหนักผมก็ยังอยู่ที่ 78 โลเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ลดไปต่ำกว่านั้นครับผม ก็อาจจะต้องปรับแคลอรี่ลดลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำหนักมันลงต่อ เพื่อที่จะให้การ ลดน้ำหนักครั้งนี้มันไม่ยืดเยื้อเกินไปนะครับ ไม่อยากให้มันเกิน 1 เดือนอย่างแน่นอนครับผม วันนี้ก็เป็น 11.11 นะครับ เห็นคนสั่งของกันเพียบเลยครับ ผมไม่ได้สั่งอะไรวันนี้นะครับ แต่ว่าของที่ผมสั่งมาเมื่อวัน2วันที่แล้ว มันก็เริ่มทยอยมาส่งวันนี้นะครับ รวมไปถึงตัวไมค์ที่ผมบอกเพื่อนๆในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็น่าจะกลับไปทดลองใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นของเล่นใหม่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Software agency ที่ผมทำหรือว่าสนใจจะถามอะไรเกี่ยวกับฟิตเนสก็ยินดีเสมอนะครับ ไปก่อนครับเพื่อนๆ